生きてゆく力がその手にあるうちは。
เอาละครับสวัสดีน้องทุกคนอีกครั้งนะ วันนี้ก็มาแปลกกันเลย นั่นก็เพราะว่าวันนี้พี่จะเปิดตัวรายการใหม่ นั่นก็คือ เรื่องเล่าประหลาดบาดหูแน่นอน รายการนี้จะต่างจากคลิปปกตินะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเครื่องบินลำเดียวกันที่น้องเคยดู หรือรถถังคันเดียวกันที่น้องเคยฟัง แต่รายการนี้จะจริงจังน้อยกว่า ปัญญาอ่อนกว่า แล้วก็คำหยาบเยอะกว่าด้วย ส่วนรูปภาพที่เอามาใช้อาจจะใช้เพื่อการเล่าตลกๆเท่านั้น ไม่ใช่บุคคลจริงๆ หรือสถานที่จริงที่พูดถึง แต่ว่าทำเพื่อเข้าใจสถานการณ์ได้มากขึ้นเท่านั้น แล้ววันนี้พี่เตรียมอะไรมาบ้าง เราก็ไปฟังกันเลยดีกว่า ทุกคนเนี่ยก็คงรู้จักซู 25 กันอยู่แล้วเนาะ ไอตินกบอะนี่พี่พูดจริงๆนะ ดูชื่อเล่นมันสิ Frogfoot แปลว่า โอเค ทุกคนเข้าใจตรงกัน ย้อนกลับไปในช่วงปี 1967 มันมีครั้งหนึ่งที่โซเวียตทำการฝึกทางทหารครั้งใหญ่สุดๆไปเลย มีทหารเป็นหมื่นๆคน เครื่องบินอีก100 กว่าลำ ก็เนาะโชว์ power แหละ โซเวียตอะ แล้วเขาก็มีการโชว์ close air support ด้วย แต่ว่าเครื่องบินที่ใช้โชว์ตอนนั้นมันคือ มิก 21 มิก 17 แล้วก็ซู 7 ซึ่งพวกเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นเครื่องบินขับไล่ ทีนี้พอสหรัฐหรือใครแอบดูอยู่นี่ขำเลย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอา fighter มา crash พื้น ทำพวกนายทหารระดับสูงเนี่ยปากล้องส่องทางไกลทิ้งเลย เฮ้ย ทำไมมันโจมตีภาคพื้นแย่แบบนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านเอา fighter ไปโจมตีภาคพื้นหรือเปล่าครับ ทีนี้พวกโซเวียตก็เลยรู้แล้วว่า เขาต้องการเครื่องบิน Close Air Support แบบใหม่ เขาก็เลยกลับไปเปิดกล่องสมบัติที่เก็บอยู่ในบ้าน เพื่อดูแบบเครื่องบิน Attacker ลำล่าสุดที่เขาเคยมี แล้วก็ปรากฏว่าสิ่งที่เขาพบก็คือ IL-10 นั่นเอง ทีนี้นี่โอ้โห จบแล้ว เปิดมาเจอ IL-10 เขารู้แล้วว่าเขาไม่สามารถเรียนรู้หรือทำอะไรกับ IL-10 ลำนี้ได้เลย หลังจากนั้นเขาก็เลยยกหูโทรศัพท์เรียกทุกบริษัทที่เกี่ยวข้องมาให้หมดเลย ทั้ง อิยูชิน มิโคยัน ยักษ์ ซูคอย แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ยพวกนาย ฉันอยากได้ Attack Aircraft ลำใหม่อะนะ พวกเองฟังโจทย์แล้วก็ไปทำตามมา Attack Aircraft ลำใหม่ต้องเป็น subsonic มี 2 เครื่องยนต์ แล้วก็เกราะหนาๆด้วย โอเค ทุกคนเข้าใจ กลับไปทำการบ้านมาส่ง โอ้โห เหมือนสมัยเรียนเลยเนาะ ที่ต้องกลับไปทำงานแล้วก็เอามานำเสนอหน้าห้องแบบนั้นเลย ทีนี้พอวันส่งโปรเจกต์ทุกค่ายก็ขนบูปินตัวเองมาส่ง แบบของเครื่องบินเนี่ยถูกวางบนโต๊ะนายพลกับนายทหารระดับสูง นี่ครับ เครื่องบินมิกลำใหม่ โอ้โห อย่าไปฟังมันเลยครับท่าน ของยักษ์ดีกว่า แต่ปรากฏว่ามีคนหนึ่งไม่ยอมส่งแบบเว้ย ใช่แล้ว ไอ้เจ้านั่นมันก็คือซูคอยนั่นเอง เดินมาตัวเปล่าเลยวันนั้น นายทหารระดับสูงก็คงแบบว่า เฮ้ย คุณซูคอย นี่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือยังไงฮะคุณมาตัวเปล่าแบบนี้นี่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาตินะซูคอยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนครับท่านเดี๋ยวก่อนตามผมมา ที่โกดังของซูคอย ซูคอยแม่งลากเครื่องบินซู 25 ตัวจริงออกมาจากโรงเก็บฮึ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 บเอาละจงดูเครื่องบิน Close Air Support ที่ดีที่สุดในโลก ซูคอยไม่ได้กล่าวไว้ โอ้ทีนี้ค่ายอื่นตะลึงเลยไอ้เหี้ยกูมาเป็นกระดาษแม่งมาเป็นลำเลยโอ้โหทีนี้ยังไงล่ะเนี่ย จบละนายพลบอกเฮ้ย คุณซูคอยคุณนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆเลยอะเอานี้แหละคือ มันไม่ได้ดีที่สุดหรอกแต่มันรีบแหละมันอยากได้ ของเล่นใหม่ใครจะไม่อยากได้ ค่ายอื่นเดินกลับบ้านคอตก แต่ว่าความลับของซูคอยคืออะไรทำไมเขาถึงทำเครื่องบินได้เร็วขนาดนี้ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ What the fuck? เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกลับมาก่อนกลับมาก่อนพี่รู้นะบางคนเนี่ยจิ้มปุ่มเวลาแล้วใช่ไหมข้างล่างเนี่ย คือเอางี้พี่ต้องย้อนกลับไปก่อนวันซ้อมรบนานหลายเดือนเลย ช่วงนั้นน่ะนายทหารระดับสูงโซเวียต เรียกได้ว่าได้รับคำแนะนำต่างๆนานาว่าเฮ้ยท่านครับโซเวียตต้องการเครื่องบิน Attacker ลำใหม่ ไปงานเลี้ยงอะไรก็โดนไซโคตลอดมีคนเข้ามาทัก ท่านครับเครื่องบินใหม่มันต้องมี ชอบก็จัดประหยัดทำไม ของที่มีมันเก่าแล้วท่านอย่าไปใช้เลยใช่แล้ว แก๊งพวกนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าซูคอยนั่นเอง เฮ้ <laughs> ยคือมันใส่ความคิดได้พวกนายพลนั่นแหละแล้วก็ในขณะที่พูดไปด้วยโรงงานซูคอยก็กำลังผลิตต้นแบบซู 25 ไปด้วยพร้อมๆกันแอดออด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 ส่วนวันที่คำสั่งมาจำได้ไหมที่มีแต่ละค่ายมาอยู่ในห้องประชุมหลายๆคนตอนนั้นน่ะซู 25 กำลังอยู่ในขั้นตอนทดสอบในอุโมงค์ลมและ พูดง่ายๆก็คือมันยุไปด้วยแล้วมันก็สร้างไปด้วย และอีกเรื่องหนึ่งที่ตลกก็คือซู 25 ใส่เกราะให้เครื่องยนต์เพียงฝั่งเดียวเท่านั้น แต่ว่าพี่จำไม่ได้หรอกนะว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ตอนนั้นเขาก็ถามวิศวกรว่าเฮ้ยทำไมนายใส่เครื่องยนต์ข้างเดียวอะโอ้โหท่านเครื่องเราอะสามารถบินได้ด้วยกำลังของเครื่องยนต์ตัวเดียวถ้าเกิดโดนยิงข้างที่มีเกราะเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเอ้า แล้วถ้านายโดนยิงข้างที่ไม่มีเกราะอะ เอ้า เราก็เหลือเครื่องยนต์ที่มีเกราะไงท่าน น้ำหนักเยอะนะติดเกราะสองข้างอะแพงด้วยว่าท่านนี่ไม่คิดเลย ที่มันพูดก็มีประเด็น สุดท้ายซู 25 ก็ได้เข้าประจำการมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มีรุ่นย่อยต่างๆมากมายอีกด้วยเรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องราวของ T-34 100 ถ้าใครชอบแบบจริงจังข้อมูลแน่นๆก็อย่าลืมไปดูแบบปกตินะแต่ถ้าใครพร้อมที่จะปัญญาอ่อนแล้วก็ไปดูพร้อมกับพี่เลยคือพี่เนี่ยไม่ค่อยเข้าใจความคิดของเขาในตอนนั้นเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็อย่างว่าแหละพี่ไม่ใช่นายทหารระดับสูงนี่เนาะ ในยุคแรกๆของสงคราม T-34 ถือเป็นสัตว์ประหลาดแห่งยานเกราะเลยทีเดียว ด้วยดีไซน์รถที่ทันสมัยและก็ดีมากๆเลย ตลอดช่วงสงคราม T-34 ก็มีการอัปเกรดมาโดยตลอด พอสู้ไม่ได้ก็อัพปืนอัพปืนแล้วก็อัปเกรดปืน ตอนแรกสุด T-34 มันใช้ปืน57ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็น75แล้วก็กลายเป็น85ทีหลัง เหมือนแบบ ท่านครับ เราสู้แพนเซอร์4ไม่ได้ทำไงดี นายก็อัพปืนเซ ท่านครับรถถังเราเกราะบางเกินไปเราทำยังไงดีครับ ก็ไปอัพปืนมาเซ ท่านครับรถถังเราไม่มีมุมกดนะครับถ้าท่านจะให้อัพปืนต่อไปอ่ะ มันก็แก้ปัญหาได้ด้วยการอัพปืนเซ จนกระทั่งปี 1944 ในตอนที่ Panther กับ Tiger 2 ออกมาเพ่นพ่าน T-34 เนี่ยมีปัญหาอย่างมากในการจัดการรถถังพวกนี้ แล้วเราต้องทำไงทุกคนเราต้องทำยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่แล้วเราก็ต้องอัพปืนอีกครั้งไงรออะไร ตอนแรกก็เลยสั่งโรงงานแรกไป โรงงานแรกก็ง่ายๆเลยยังเป็นปืน 85 มิลลิเมตรอยู่แต่ว่าแรงขึ้นเยอะเลย จนทำออกมาเสร็จเข็นออกมาเอาไปทดสอบปรากฏว่า ตึ้มไม่ผ่านติด F ไปเรียนใหม่ ด้วยเหตุผลที่ว่าปืน 85 อันใหม่อะ สู้ปืน 88 มิลลิเมตร KWK 43 ของ Tiger 2 ไม่ได้ ถ้าพี่เป็นโรงงานแรกนะ พี่คงแบบว่า มึงบ้าปะเนี่ยฮะมึงบ้าเปล่าเอาปืนรถถังกลางไปเทียบกับรถถังหนัก นี่มึงใช้T34 จัดการรถถังหนักทุกคันเลยไงฮะ หรือมึงเอา IS-2 ไว้ทำไมมีไว้สวนสนามไม่เดียวไง ทางเบื้องบนก็เลยโทรลงมาแจ้งว่า เราต้องการปืน100มิลลิเมตร please โรงงานแรกนี่บอกถอนตัวเลยกูไม่ทำแล้วบ้าเปล่าปืน100มิลลิเมตรบนT34เฮีย85มิลลิเมตรก็ยากชิบหายละ โรงงานที่2และโรงงานที่3โดนสั่งให้ไปช่วยกันทำต่ออ่ะเอาไปคุณงานกลุ่ม หลังจากนั้นไม่นานโรงงานที่2โรงงานที่3ถอนตัวยอมแพ้เป็นไปไม่ได้ครับท่านปืน100มิลลิเมตรบนT34เนี่ยในทางวิศวกรรมศาสตร์เป็นไปไม่ได้เลย โรงงานที่4ตัวตึงเลยรับไปทำแทนโรงงานที่4สามารถยัดปืน100มิลลิเมตรเข้าไปบนT34ได้แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่อยู่ในเกมนะเป็นตัวต้นแบบอีกตัวหนึ่งซึ่งT34ตัวเนี้ยมีปัญหาเล็กๆอยู่จุดเดียวตรงที่ว่าไอ้ปืน100มิลลิเมตรเนี่ยมันหนักเกินไปแล้ววงแหวนป้อมปืนT34มันรับไม่ไหวทำให้ป้อมปืนเนี่ยหันไม่ได้เวรกรรมแท้ๆของกูท่านจะเอาไหมล่ะครับT34 100เสร็จแล้วแต่ว่าหมุนปืนไม่ได้นะครับมันก็ใช้งานเหมือนพวกยานเกราะพิฆาตรถถังเอาแทนแล้วกัน <laughs> สุดท้ายแล้วเวลาผ่านไปโรงงานที่4นี้ก็ทำสำเร็จเพราะตอนนั้นเขาเดินผ่านT44ที่จอดอยู่ข้างT34แล้วก็คิดไอเดียออกปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เฮ้ย ถ้าเกิดลองเอาป้อมT44ยัดลงไปดู มันจะเป็นยังไงนะ แล้วปรากฏว่าใส่ลงไป work สุดยอดนายเยี่ยมมากเก่งที่สุดไม่มีใครสู้นายได้ สงครามจบพอดีT34 100คันนั้นโดนลากกลับไปเหงาตายรอวันย่อยในโรงรถ โอ้จบแล้วความพยายามของกู เอาล่ะเรื่องราวทั้งหมดมาจากการที่พี่อ่านข้อมูลแล้วก็มาตีความอีกทีนึงแล้วก็มาเล่าใหม่ให้มันตลกตลกขึ้นอาจจะไม่ถูก 100% แล้วก็มีการเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรเข้าไปบ้างแต่เนื้อหาหลักๆไม่ได้มีการถูกปรับแต่งนาและถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย